ของฉันคือมือ
เอายัง
เดี๋ยวกล่องเจ้าของ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้หญิงก็จะพาเพื่อนๆมาตกปลานะคะ ก็เป็นร้านของเพื่อนนะคะ ซึ่งเรารู้จักกันมามากกว่า ยี่สิบ ปีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบ่อตกปลาของเขานะคะ เออชื่อบ่อตกปลาสุพินนะคะ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากทางรถไฟนะคะ ข้ามทางรถไฟไปทางเอ่อพัทยาตัดใหม่สายสองนะคะ ข้ามทางรถไฟไปหน่อยแล้วก็เข้าไปไม่ไกลค่ะ พอเข้าไปในซอยเสร็จแล้วก็จะมีทางบอกทางนะคะ เลี้ยวขวาแล้วก็จะมีบริการที่จอดรถสะดวกสบายนะคะ อ่า ข้างบนก็บริเวณนะคะก็จะมีคาราโอเกะด้วยนะคะสำหรับคนที่ต้องการร้องเพลงตอนกลางคืนนะคะ ก็จะมีรีสอร์ทต่างๆด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ต่อเบ็ดหนึ่งคันนะคะ ถ้าเป็นการตกปลาธรรมดาก็ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็จะมีฟรี สาม กิโลกรัมค่ะ กิโลกรัมต่อไปก็กิโลกรัม แปดสิบ บาทนะคะ แล้วก็สามารถให้ทางร้านนะคะทำกับข้าวให้ด้วยค่ะ นะคะ หรือจะเอากลับบ้านก็ได้นะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะงดการบรรยายไว้นะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูบรรยากาศสวยๆค่ะบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ เหมือนบรรยากาศแถวบ้านนอกเราเลยนะคะ ขับรถออกมาจากพัทยาไม่ไกลค่ะ ข้ามทางรถไฟมาทางเขามะกอกนะคะ เพื่อนๆ ติดโรงเรียนเขามะกอกค่ะ ไม่ไกลค่ะ นะคะ ก็จะมีป้ายบอกทางนะคะ บริเวณแถวนี้นะคะ ก็จะมี อ่า บรรยากาศร้านลักษณะแบบนี้มากมายนะคะ ก็ใกล้ๆกันก็จะเป็นคูนาคาเฟ่นะคะ แล้วก็มีร้านอีกหลายๆร้านนะคะ ให้เราไปเช็คอินนะคะ สวยๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศแบบบ้านๆนะคะ ก็จะทำเป็นแบบไร่นาส่วนผสมค่ะ แล้วก็จะมีผักนะคะ พืชผักนะคะ ของบ้านๆเรานะ ขิงข่ากล้วยอะไรต่างๆนะคะ ก็ปลูกล้อมรอบสระนะคะ อันนี้ก็คือบริเวณของเขาทั้งหมดนะคะเพื่อนๆ ตรงโน้นนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะทำในอนาคตน่าจะเป็นสวนผักให้เข้าชมนะคะ ตรงโน้นเขากำลังทำอยู่ค่ะ ไปค่ะ ไปดูเขาตกปลากันค่ะเพื่อนๆ ปลาที่ตกได้นะคะ สามกิโลนะคะ ถ้าเกิดว่าต่ำกว่า สามกิโลนี้ก็ฟรีนะคะ ถ้าเลยไปก็คิดกิโลละ แปดสิบ บาทค่ะ แล้วก็สามารถให้พ่อครัวแม่ครัวนะคะ ทำกับข้าวให้ด้วยค่ะ นะคะ เขาก็จะคิดเป็นราคาอาหารตามเมนูเลยนะคะ ตามปกติค่ะ อันนี้ก็ปลาอะไรไม่รู้ค่ะ ตัวใหญ่มากๆค่ะ เนี่ยนะคะ นักท่องเที่ยวเอากลับบ้านนะคะ ถ้าต่ำ สามกิโลลงมาเนี่ยค่ะ ก็คือฟรีนะคะ เอากลับบ้านได้เลยค่ะ นะ ถ้าเกิดว่าเลยไปนะคะ ก็คิดกิโลละ แปดสิบ บาท ปลาดุกตัวนี้เกือบ สามกิโลค่ะ นี่ปลาสวายค่ะ ตัวใหญ่มากค่ะ นักท่องเที่ยวคนนี้ตกปลาเก่งมากเลยค่ะ ได้อีกแล้วค่ะ สามกิโลค่ะ ปลาอะไรก็ไม่รู้ค่ะ นี่ก็คือตัวที่สองนะคะ ก็ได้บ่อยมากค่ะ เขาเรียกปลาอะไรคะเพื่อนๆเนี่ย ตัวใหญ่จริงๆค่ะ เขาบอกว่าเอาไปย่างเกลือนะคะ เอาเกลือโปะโปะโปะไว้หนาๆนะคะ แล้วก็ย่าง ย่างสมุนไพรเราธรรมดานี่แหละค่ะ เอาตะไคร้เข้าข้างใน เอาพวกเครื่องอะไรต่างๆนี่นะคะ ใส่ไปข้างในแล้วก็ย่างเกลือค่ะ เขาบอกว่าจะอร่อยมากๆเลย โดยส่วนตัวยังไม่เคยทานนะคะ ปลาชนิดนี้ค่ะ ตัวใหญ่มากค่ะ เจ้าของร้านนะคะก็บอกว่าตามปกตินะคะ นักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาที่นี่นะคะ ต้องจ่ายเป็นจองเข้ามานะคะ เป็นแบบแพ็กเกจทัวร์นะคะ รวมอาหารแล้วก็สำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ ที่มีทัวร์ไกด์นะคะ ก็สามารถเข้ามาแต่ว่าต้อง booking เข้ามาก่อนนะคะ เพราะว่าเขามีจำนวนจำกัดนะคะ แล้วก็นักท่องเที่ยวก็สามารถทำกับข้าวได้กับเชฟนะคะ ร่วมกันกับเชฟได้เลยนะคะ ก็จะเป็นแพ็กเกจหนึ่งวันเลยค่ะ นะ แต่ตอนนี้นะคะ หลังจากที่ว่ามีโควิดนะ เขาก็จะปรับเปลี่ยนนะคะ ก็คือนักท่องเที่ยวทั่วไป นักท่องเที่ยวชาวไทยนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้ค่ะ อ่า เขาไม่ได้คิดเป็นรายหัวนะ ก็คิดเป็นเบ็ดนะคะ ใครจะตกปลาก็เบ็ดสองร้อยห้าสิบนะคะ ถ้าเกิดว่า อ่า ปกติก็เข้ามาได้เลยค่ะ แล้วก็สั่งอาหารนะคะ หรือสามารถนำเครื่องดื่มขึ้นเข้ามานะคะ แล้วก็มาซื้อนะคะ อะไรต่างๆ ทางร้านก็จะมีให้บริการนะคะ สำหรับนักดื่มนะคะ นะ ก็เข้ามาได้ค่ะ สอบถามได้นะคะ ก็นำบรรยากาศสวยๆนะคะ แล้วก็ข้อมูลต่างๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ โดยปกตินะคะ หญิงก็จะไม่ไม่ฆ่าสัตว์นะคะ แล้วก็จะไม่ตกปลาค่ะ ก็คือ อันนี้เป็นบ้านเพื่อนค่ะ ก็มาแวะเที่ยวเยี่ยมเพื่อนนะคะ ก็มาถ่ายบรรยากาศสวยๆให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับคนไทยทุกคนค่ะ นะคะ บรรยากาศวันนี้ก็อึมครึมครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ นะ แต่ก็บรรยากาศชิลๆสวยงามนะคะ ดูตะวันตกดินนะคะ ดอกไม้ใบหญ้าสวยๆนะคะ ลมพัดเย็นๆนะคะ สำหรับคนที่ชอบบรรยากาศบ้านๆชิลๆนะคะ แบบบ้านสวนบ้านสวนนะคะ ก็แนะนำได้เลยค่ะ บรรยากาศดีมากๆค่ะ แล้วก็เจ้าของร้านนะคะ รวมถึงภรรยาของเขานะคะ ก็บริการดีมากๆเลยค่ะ สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะที่ไม่มีรถนะคะ ก็สามารถติดต่อทางร้านได้นะคะ เขามีบริการรถนะคะ รวมถึงการท่องเที่ยวภายในพัทยานะคะ ก็จะมีรถตู้บริการนะคะ รถเก๋งบริการ แล้วก็รถให้เช่าด้วยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยค่ะเพื่อนๆนะคะ บรรยากาศสบายๆนะคะ เที่ยวในเมืองไทยของเรานะคะ กับบรรยากาศบ้านๆค่ะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมช่องสะใภ้โรมาเนียนะคะ หญิงก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆก่อนค่ะนะคะ เพราะว่าฝนจะตกแล้วนะคะ ให้ดูบรรยากาศที่สวยค่ะ เดี๋ยวหญิงจะกลับแล้วค่ะ นะคะ ฝนมาแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมช่องสะใภ้โรมาเนียนะคะ ชีวิตความเป็นอยู่ในเมืองไทย แล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่บ้านๆค่ะ รวมถึงนะคะชีวิตการทำงานนะคะ แล้วก็การเที่ยวนะคะ การท่องเที่ยวพักผ่อนในเขตพัทยานะคะ หญิงก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะ